สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรากฏการณ์ที่เออน่าสนใจมากนะคะกำลังเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันเลย ที่เรียกว่า posting zero ค่ะ คือภาวะที่แบบ เอ๊ะทำไมคนรอบตัวเราหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย เริ่มโพสต์เรื่องส่วนตัวในโซเชียลน้อยลงจัง มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพื้นที่ที่เคยแบบคึกคักมีชีวิตชีวามันดูเงียบๆไปนะ วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ จากบทความ Posting Zero ทางรอดธุรกิจยุคคนเลิกโพสต์ มาลองเจาะลึกกันค่ะว่าทำไมวัฒนธรรมการแชร์มันเปลี่ยนไป และมันส่งผลยังไงกับเอ่อธุรกิจกับการตลาดออนไลน์บ้าง โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย เป้าหมายเราวันนี้คือทำความเข้าใจว่าเออทำไมคนเลิกโพสต์ แล้วแบรนด์เจอปัญหาอะไร แล้วก็จะหาทางรอด หรือมองหาโอกาสใหม่ๆ จากการเปลี่ยนแปลงนี้ยังไงได้บ้าง จากที่เคยเป็นพื้นที่สาธารณะใหญ่ ๆ มันอาจจะกลายเป็นคอมมูนิตี้ที่แบบเล็กลงแต่มีความหมายมากขึ้นหรือเปล่า เริ่มจากภาพรวมก่อนเลยนะคะ ปรากฏการณ์ posting zero เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องแบบ อุ๊ยขี้เกียจโพสต์ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงวัฒนธรรมเลยนะโซเชียลมีเดียที่เคยเหมือนไดอารี่สาธารณะ หรือส่วนต่อขยายชุมชนเราเนี่ย ตอนนี้หลายคนรู้สึกว่า เอ๊ะ มันกลายเป็นแค่ช่องทางเสพคอนเทนต์เฉยๆหรือเปล่า แบบ passive อะค่ะ
ใช่ครับ มันมีหลายปัจจัยมาก ๆ เลยที่มันซ้อนๆกันอยู่ ปัจจัยแรกเลยนะคือเรื่องอัลกอริทึม คือตัวระบบของแพลตฟอร์มเองนี่แหละ ที่มันถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้น engagement พวกไลค์แชร์คอมเมนต์อะไรแบบนั้น มากกว่าที่จะมุ่งเน้นสร้างความสัมพันธ์จริง ๆอะครับ
อ๋อ เหมือนเน้นตัวเลขมากกว่าความรู้สึกผูกพันจริง
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วปัจจัยที่ สอง ก็คือ สภาพแวดล้อม คือในแพลตฟอร์มมันเต็มไปด้วยการแข่งขัน การโฆษณาคอนเทนต์จากอินฟลูเอนเซอร์มืออาชีพเต็มไปหมด จนคนทั่วไปเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าทางใจ หรือที่เรียกว่า posting ennui อะครับ
ๆ posting ennui คือยังไงนะคะ
คือความรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆที่จะโพสต์เรื่องธรรมดาธรรมดาในชีวิตประจำวันนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยน่าสนใจหรือไม่ค่อยสบายใจที่จะแชร์ ท่ามกลางคอนเทนต์ที่มันดูโปร ดูว้าวตลอดเวลา ไหนจะโฆษณา ไหนจะคอนเทนต์ เอ ไอ ที่เดี๋ยวนี้ก็เนียนขึ้นเรื่อยๆอีก
อ่าฮะ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเราโพสต์กินข้าว แต่ฟีดเต็มไปด้วยคนไปเที่ยวต่างประเทศอะไรแบบนี้
ใช่ครับ แล้วปัจจัยที่ สาม ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ความต้องการความเป็นส่วนตัวที่มันสูงขึ้นมากๆ คนเริ่มรู้สึกว่า เอออยากเก็บเรื่องส่วนตัวไว้บ้าง ไม่จำเป็นต้องแชร์ทุกอย่างในที่สาธารณะขนาดนั้น
พอคนทั่วไปซึ่งจริง ๆ คือแหล่งคอนเทนต์หลักเลยนะ user generated content เนี่ยโพสต์น้อยลง ช่องว่างตรงนี้ก็เลยถูกเติมด้วยคอนเทนต์จากเอ่อนักสร้างคอนเทนต์มืออาชีพ จากแบรนด์หรือจาก Account แปลก ๆ ที่ไม่เปิดเผยตัวตน ซึ่งมันก็ท้าทายโมเดลธุรกิจเดิม ๆ ของโซเชียลมีเดียที่เคยพึ่งพาคอนเทนต์จาก user เป็นหลักเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่มันก็อาจจะเป็นโอกาสใหม่ ๆ ได้เหมือนกันนะ
กลับมาที่เรื่องอัลกอริทึมหน่อยค่ะ ที่แบรนด์หลาย ๆ เจ้าบ่นกันว่าโพสต์ไปแล้วเงียบมาก Organic Reach แบบแทบไม่มีเลย อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะ
เรื่องจริงแท้แน่นอนครับ มันคือสิ่งที่แพลตฟอร์มเขาออกแบบมาแบบนั้นเลย ยุคแรก ๆ เลยเนี่ย ฟีดมันเป็นแบบ chronological คือเรียงตามเวลา ใครโพสต์ก่อนหลังก็เห็นตามนั้น ง่าย ๆ แต่พอคอนเทนต์มันเยอะมากๆ มาก ๆ แพลตฟอร์มก็ต้องหาทางจัดการ เลยเปลี่ยนมาใช้อัลกอริทึมที่ซับซ้อนขึ้น เลือกสิ่งที่ระบบคิดว่าเราน่าจะสนใจที่สุดมาให้ดู
แล้วจุดเปลี่ยนใหญ่ ๆ ที่กระทบแบรนด์มาก ๆ ก็คือ Facebook Zero ตอนปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นชัดเจนมาก Facebook ประกาศเลยว่าจะลดการมองเห็นโพสต์จากเพจธุรกิจลงเยอะมาก เพื่อให้พื้นที่กับเพื่อนๆ ครอบครัว คนรู้จักจริง ๆ ผลก็คือ Organic Reach ของเพจธุรกิจนี่คือตกฮวบเลย
บางทีเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นิดเดียวเองมั้งคะ
ครับ กลายเป็นว่าถ้าอยากให้คนเห็นก็ต้องจ่ายเงินสถานเดียว เป็นยุค Pay to Play เต็มตัวไปแล้ว
แล้วปัจจุบันอัลกอริทึมมันซับซ้อนกว่าเดิมอีกไหมคะ นอกเหนือจากเรื่องลด reach page แล้วเนี่ย
ซับซ้อนกว่าเยอะครับ มันไม่ได้ดูแค่ไลค์หรือคอมเมนต์ผิวเผินแล้ว มันพยายามวัดความสนใจที่ลึกกว่านั้น มีหลายตัวชี้วัดที่น่าสนใจมากเลยครับ ที่อัลกอริทึมยุคนี้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่ว่าน่าสนใจ
อย่างแรกเลยที่สำคัญมาก ๆ คือ watch time หรือ dwell time ครับ
เวลาที่คนหยุดดู
ใช่ครับ คือระยะเวลาที่คนใช้ในการหยุดดูคอนเทนต์ของเราจริง ๆ ก่อนที่จะเลื่อนนิ้วผ่านไป พวกวิดีโอสั้น ๆ ที่แบบดึงดูดได้ใน สาม วินาทีแรกเนี่ย จะได้เปรียบมาก ขณะที่รูปภาพนิ่ง ๆ หรือข้อความสั้น ๆ ถ้ามันไม่สะดุดตาจริง ๆ ก็อาจจะถูกเลื่อนผ่านไปเร็วมากอัลกอริทึมก็จะไม่ค่อยชอบ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ทีนี้ปัจจัยที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ Save and Shares to D M
การกด Save Post หรือว่าแชร์เข้าแชทส่วนตัวเหรอคะ
ถูกต้องครับ สองอย่างนี้เป็นสัญญาณที่แรงกว่าไลค์เยอะมากในสายตาอัลกอริทึมนะ
ค่ะ
มันบ่งบอกว่าคอนเทนต์นั้นมันมีประโยชน์จริง ๆ มีคุณค่าจนคนอยากเก็บไว้อ่านซ้ำ หรืออยากแชร์ให้เพื่อนสนิทดู พวกคอนเทนต์ให้ความรู้ how to tips infographic สูตรอาหารอะไรพวกเนี้ยมักจะได้เปรียบตรงนี้มาก
แปลว่าคอนเทนต์ที่อาจจะดูไม่ไวรัลเพราะยอดไลค์ไม่ได้ถล่มทลาย แต่อาจจะมีคนกด save เงียบ ๆ ไว้เยอะมาก อันนี้คือดี
ๆ ดีมากครับ อัลกอริทึมชอบเลย แล้วปัจจัยที่ สาม ที่อัลกอริทึมจับตามองคือ meaningful comments
คอมเมนต์ที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่ สวยค่ะ น่ากินครับ
ประมาณนั้นครับ คือคอมเมนต์ที่มันยาวหน่อย ชวนคุยต่อ จุดประเด็นให้ถกเถียง หรือแสดงความคิดเห็นลึกๆ โพสต์ที่ตั้งคำถามปลายเปิด หรือเล่าเรื่องที่มันกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก มักจะดึงคอมเมนต์แบบนี้ได้ดีกว่า
น่าสนใจค่ะ
แล้วก็สุดท้าย แพลตฟอร์มมักจะให้รางวัลการใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆของเขาเอง
อ๋อ อันนี้พอสังเกตได้ค่ะ ตอน Reels มาใหม่ๆ หรือมีสติกเกอร์แปลกๆ ใน Story คนที่ใช้ก่อนมักจะดู Reach ดีขึ้นแป๊บหนึ่ง
ใช่เลยครับ แบรนด์ไหนปรับตัวเร็ว ลองใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็มักจะได้เปรียบในช่วงแรก
สรุปก็คือระบบตอนนี้พยายามจะมองหาคอนเทนต์ที่มีคุณภาพจริง ๆ สินะคะ ที่ดึงดูดคนได้นาน มีประโยชน์จนคนอยาก save หรือสร้างบทสนทนาที่มีความหมายได้ ในขณะที่โพสต์ง่าย ๆ รูปเดียว ข้อความสั้นๆ แบบที่คนทั่วไปเคยโพสต์กันบ่อยๆ เนี่ย กลับถูกลดความสำคัญลงไป
ถูกต้องครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกคือ แพลตฟอร์มเองก็ดูเหมือนจะเร่งกระบวนการนี้ด้วยนะครับ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า Zero Click Content
Zero Click Content คอนเทนต์แบบคลิกไม่ได้เหรอคะ
ไม่ใช่คลิกไม่ได้ครับ แต่เป็นคอนเทนต์ที่ให้ข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนในตัวโพสต์นั้นเลย โดยที่คนไม่ต้องคลิกออกไปเว็บข้างนอก
อ๋อ นึกภาพออกละ เช่นพวกอินโฟกราฟิกส์ที่สรุป สิบ ข้อใน carousel เดียวจบ หรือวิดีโอสอนทำอาหารที่บอกสูตรทั้งหมดในคลิปเลย ไม่ต้องคลิกไปดูเว็บ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย เหตุผลก็ตรงไปตรงมามาก เพราะธุรกิจหลักของแพลตฟอร์ม คือการขายเวลาและความสนใจของผู้ใช้ หรือ eyeballs นั่นแหละ ทุกวินาทีที่เรายังอยู่ในแอป เขาก็มีโอกาสแสดงโฆษณาให้เราเห็นถูกไหมครับ
อ่าฮะ
ดังนั้นลิงก์ที่พาคนคลิกออกไปจากแอปเนี่ย มันก็เหมือนเป็นศัตรูตัวน้อยๆของแพลตฟอร์ม อัลกอริทึมก็เลยมักจะถูกออกแบบมา ให้ลดการมองเห็นโพสต์ที่มีลิงก์พาออกไปข้างนอกอย่างชัดเจนเลย
โห นี่มันเหมือนเป็นกับดัก engagement เลยนะคะเนี่ย คือแบรนด์หรือครีเอเตอร์ก็ต้องพยายามทำคอนเทนต์ดีๆ ให้ข้อมูลฟรีๆ บนแพลตฟอร์ม เพื่อแลกกับ reach แลกกับการมองเห็น แต่พอได้ follower เยอะแล้วจะเปลี่ยนความสนใจนั้นให้เป็นรายได้จริง ๆ เช่น ดึงคนเข้าเว็บตัวเองไปเก็บอีเมล หรือขายของตรงๆ ก็ดันทำได้ยากขึ้น เพราะโพสต์ติดลิงก์แล้ว reach ตก
ใช่ครับ มันเป็นภาวะที่ต้องเลือกระหว่าง reach กับ revenue จริง
ผลลัพธ์จากทั้งหมดทั้งมวลนี้ทั้งอัลกอริทึมทั้ง zero click content มันก็เลยนำมาสู่การเติบโตของสิ่งที่เรียกว่า Lurker Economy หรือเศรษฐกิจของคนซุ่มใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องครับ คนกลุ่มเนี้ยคือผู้ใช้งานส่วนใหญ่เลยนะ อาจจะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนที่เข้ามาในแพลตฟอร์มด้วยซ้ำ คือกลุ่มคนที่เข้ามาดู มาอ่าน แต่ไม่ค่อยทิ้งร่องรอยอะไรที่วัดผลได้ง่าย ๆ ไม่ไลค์ ไม่คอมเมนต์ ไม่แชร์
แบรนด์ส่วนใหญ่ก็เลยอาจจะมองข้ามคนกลุ่มนี้ไป เพราะวัดผลด้วยตัวชี้วัดแบบเดิมๆ ไม่เจอ พวก vanity metrics ทั้งหลาย
ใช่ครับ ทั้งที่จริง ๆ แล้ว Lurkers เนี่ยอาจจะเป็นลูกค้าที่มีศักยภาพสูงมาก หรืออาจจะเป็นลูกค้าไปแล้วด้วยซ้ำ
เหรอคะ เป็นลูกค้าไปแล้วโดยที่ไม่เคยกดไลค์เลยเนี่ยนะ
เป็นไปได้ครับ เขาอาจจะกำลังหาข้อมูลเงียบ ๆ เปรียบเทียบสินค้า อ่านรีวิวอยู่ในใจ หรืออาจจะแชร์ในช่องทางส่วนตัวที่เรามองไม่เห็น เช่น ส่งโพสต์ให้เพื่อนใน ดี เอ็ม หรือเอาไปพูดถึงในไลน์กลุ่มปิดที่เราเรียกว่า Dark Social หรือแม้กระทั่งกลายเป็นลูกค้าโดยไม่ทิ้งร่องรอยดิจิทัลเลย คือเห็นโพสต์แล้วอาจจะจำชื่อแบรนด์ไว้ แล้วไป search หาทางอื่น หรือกดลิงก์ตรงหน้า bio หรือหน้าโปรไฟล์ไปซื้อเลย โดยไม่เคยกดไลค์โพสต์ไหนของเพจนั้นเลยก็ได้
โห ลึกซึ้งเหมือนกันนะคะเนี่ย และแบบนี้เราจะทำการตลาดกับคนซุ่มเหล่านี้ยังไงดีคะ ในเมื่อเขาไม่แสดงตัวออกมาเลย
เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็เปลี่ยนกลยุทธ์ครับ คือต้องยอมรับว่าการวัดผลแบบเดิมๆมันอาจจะไม่พอแล้ว กลยุทธ์ต้องปรับเพื่อเข้าถึงผู้ชมเงียบพวกนี้มากขึ้น เช่น หนึ่ง คือ สร้างคอนเทนต์ที่น่าบันทึกและน่าจดจำ เน้นประโยชน์ที่เขาอยากกดเซฟไว้ดูซ้ำหรือจำแบรนด์เราได้
พวก how to checklist ข้อมูลเชิงลึก
ใช่ครับ สอง คือใช้ call to action ที่มีความเสี่ยงต่ำ low effort C T A แทนที่จะขอให้คอมเมนต์ยาวๆ ลองใช้พวก polls quizzes ใน stories หรือ sticker reaction ง่ายๆ ที่คลิกเดียวจบ ไม่ต้องเปิดเผยตัวตนมากนัก
อ่า ให้เขารู้สึกมีส่วนร่วมได้ง่ายขึ้น
สาม คือ ลองสร้างพื้นที่ปลอดภัยขนาดเล็กๆ micro communities ดูครับ เช่น กลุ่ม close friends ใน ไอ จี หรือ subgroup ใน Facebook สำหรับหัวข้อเฉพาะมาก ๆ ที่คนรู้สึกสบายใจที่จะแสดงความเห็นมากกว่าในพื้นที่เปิด
เข้าใจค่ะ เหมือนสร้างวงในเล็ก
และ สี่สำคัญมาก คือวัดผลให้ลึกกว่าแค่ engagement อย่าดูแค่ like comment share ต้องไปดูยอด Saves Shares to D M ยอดเข้าชม Profile Profile Visits แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือยอดคลิกไปยังเว็บไซต์หรือหน้าสั่งซื้อ Click through Rate C T R จากลิงก์ที่เราแปะไว้ เช่นใน Bio หรือใน Story ว่าสุดท้ายแล้วคอนเทนต์เรามันนำไปสู่เป้าหมายทางธุรกิจจริง ๆ หรือเปล่า
การปรับตัวทั้งหมดนี้ ดูเหมือนมันจะผลักดันให้แบรนด์ต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเองไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะเน้นเป็นนักโฆษณา แค่กระจายข่าวออกไปให้คนเห็นเยอะๆ กลายเป็นต้องหันมาสวมบทบาทผู้สร้างคอมมูนิตี้แทน
ถูกต้องเลยครับ เมื่อโมเดลการตลาดแบบเดิมๆ บนโซเชียลมันเริ่มไม่ได้ผล ทั้ง reach ที่ลดลง ทั้งความเหนื่อยล้าของผู้ใช้ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่แบรนด์ต้องปรับตัว จากแค่ตะโกนบอกข่าว ไปเป็นการสร้างและดูแลคอมมูนิตี้ของตัวเองให้แข็งแกร่ง
มีตัวอย่างแบรนด์ที่ทำเรื่องนี้ได้ดีๆ ให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีเยอะเลยครับ อย่างแบรนด์ระดับโลกที่ชัดๆ นะ อย่าง LEGO เนี่ย เขาไม่ได้ขายแค่ตัวต่อนะ แต่เขาขายความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สร้างแพลตฟอร์ม LEGO Idea ให้แฟนๆ ส่งผลงานออกแบบของตัวเองเข้ามาประกวด ถ้าอันไหนได้รับโหวตเยอะๆ LEGO ก็เอาไปผลิตขายจริงเลย อันนี้คือเปลี่ยนลูกค้าให้กลายเป็นผู้ร่วมสร้างกับแบรนด์ไปเลย
โห สุดยอดเลยค่ะ
หรืออย่าง Starbucks ที่เขาก็สร้างคอมมูนิตี้ผ่านแอป ให้ reward ลูกค้าประจำ แล้วก็ยังมีกลุ่มปิดบน Facebook อย่าง Leaf Raker Society ที่มีคนเป็นหมื่นๆ คนมารวมตัวกันเพราะชอบเทศกาลฤดูใบไม้ร่วงเหมือนกัน คือเชื่อมโยงคนด้วยวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ ไม่ใช่แค่เรื่องกาแฟอย่างเดียว
กลุ่มคนรักฤดูใบไม้ร่วง เก๋มากค่ะ
หรืออีกแบรนด์ที่ชัดเจนเรื่องนี้มากคือ Patagonia แบรนด์เสื้อผ้า outdoor เขาสร้างคอมมูนิตี้ขึ้นมาจากจุดยืนที่ชัดเจนเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ไม่ใช่แค่ขายของ แต่เป็นกระบอกเสียง จัดกิจกรรมทางสังคมทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการซื้อของเขาเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวที่ใหญ่กว่าตัวเอง
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่การสร้างคอมมูนิตี้แบบนั้นมันต้องใช้พลังงานใช้ทรัพยากรเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งเวลาทั้งคนดูแล แบรนด์เล็ก ๆ หรือ เอส เอ็ม อี จะทำเรื่องแบบนี้ไหวไหมคะ หรือว่ามีหลักการสำคัญอะไรที่เราพอจะจับต้องได้บ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ การสร้างคอมมูนิตี้ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรที่ใหญ่โตซับซ้อนเสมอไปนะ แต่หัวใจสำคัญมันอยู่ที่หลักการพื้นฐานไม่กี่อย่างครับ อย่างแรกคือ ต้องมีเป้าหมายและคุณค่าที่ชัดเจน purpose and values Community นี้จะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร นอกจากขายของแล้วเราจะมอบคุณค่าอะไรที่พิเศษให้สมาชิก เป็นความรู้แรงบันดาลใจ หรือเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาได้แลกเปลี่ยนกัน
ต้องตอบให้ได้ก่อนว่าสร้างไปทำไม
ใช่ครับ สอง คือเลือกแพลตฟอร์มให้เหมาะ และสร้างความปลอดภัย จะสร้างที่ไหนดี Facebook Group Line Open Chat หรือสร้างบนเว็บของตัวเองเลย ที่สำคัญคือต้องมีกฎกติกาที่ชัดเจน และมีคนคอยดูแล Moderator ให้มันเป็นพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงออก
การดูแลนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ ไม่งั้นอาจจะเละได้
สาม คือวางแผนคอนเทนต์และการมีส่วนร่วม ต้องเปลี่ยน mindset จากพูดให้ฟัง มาเป็นชวนคุยให้มากขึ้น ลองใช้โพสต์ ถามคำถาม คิว แอนด์ เอ จัดกิจกรรมให้สมาชิกได้สร้างคอนเทนต์ของตัวเอง ยู จี ซี ในคอมมูนิตี้ดูบ้าง
ให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน
สี่ คือให้รางวัลและยกย่องสมาชิก Reward and Recognition ทำให้สมาชิกรู้สึกว่าการอยู่ในคอมมูนิตี้นี้มันพิเศษ มันมีคุณค่า อาจจะเป็นสิทธิพิเศษเล็ก ๆ น้อย ๆ ส่วนลด หรือแม้แต่การ shout out ชื่นชมสมาชิกที่ Active ก็ช่วยได้มากครับ และสุดท้ายข้อ ห้า คือ ต้องรับฟังและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Feedback and Evolution Community ที่ดีมันต้องไม่หยุดนิ่ง ต้องเติบโตไปพร้อมกับสมาชิก ต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และนำมาปรับปรุงอยู่เสมอ
ฟังดูแล้วทิศทางของโลกออนไลน์ยุคต่อไปมันดูเหมือนจะกระจายตัวออกไปสู่พื้นที่ที่เล็กลง แต่มีความเฉพาะเจาะจงและมีความหมายมากขึ้นนะคะ ปรากฏการณ์ Posting Zero นี่เหมือนกำลังส่งสัญญาณบอกอนาคตหลายอย่างเลย
ใช่เลยครับ เรากำลังเห็นสัญญาณชัดเจนของการกระจัดกระจายตัวของสังคมออนไลน์ The Great Fragmentation ยุคที่ทุกคนต้องอยู่บนแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ไม่กี่เจ้า อาจจะค่อยๆ จบลงแล้ว อนาคตอาจจะเป็นเครือข่ายของคอมมูนิตี้เล็กๆ ที่หลากหลาย เจาะจงตามความสนใจเฉพาะทางมากขึ้น ซึ่งผลสำรวจก็บอกว่าคนรุ่นใหม่ๆ โดยเฉพาะต่ำกว่า สามสิบ เนี่ย กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ชอบคอมมูนิตี้แบบนี้มากกว่าพื้นที่เปิดขนาดใหญ่นะครับ
จริงค่ะ เด็กรุ่นใหม่บางทีไม่เล่น Facebook แล้วไปอยู่ใน Discord หรือกลุ่มเฉพาะทางอื่น ๆ แทน
นอกจากนั้นเราจะเห็นพลังของ Micro and Nano Influencers มากขึ้นด้วย แบรนด์จะหันไปทำงานกับ Influencer ระดับ Micro สิบเค ถึง ห้าสิบเค followers หรือ Nano หนึ่งเค ถึง สิบเค followers มากขึ้น เพราะคนกลุ่มนี้มักจะดูใกล้ชิด เข้าถึงง่าย และน่าเชื่อถือกับกลุ่มเป้าหมายเฉพาะทางมากกว่า Influencer ชื่อดังมาก ๆ แถมยังคุ้มค่ากว่าด้วย
อ่าฮะ ดูจริงใจกว่า
แล้วสุดท้าย Social Commerce หรือการซื้อขายบนโซเชียลเนี่ย จะเติบโตมาก ๆ ในพื้นที่ที่น่าเชื่อถือ มีการคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาด Social Commerce ทั่วโลกจะสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า เลยทีเดียว และความสำเร็จของการซื้อขายเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายในคอมมูนิตี้ที่สมาชิกมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่แค่เห็นโฆษณาแวบๆ แล้วกดซื้อ
และบทบาทของ เอ ไอ ล่ะคะ ที่ตอนนี้ก็เข้ามามีส่วนร่วมในโลกออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งช่วยเขียน ช่วยทำรูปทำวิดีโอ มันจะมาช่วยหรือมาทำให้ความเป็นมนุษย์ มันหายไปจากพื้นที่เหล่านี้คะ
นั่นเป็นคำถามสำคัญ และเป็นความท้าทายใหญ่เลยครับ เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาช่วยงานเราได้เยอะมากๆแน่นอน ทั้งช่วยสร้างคอนเทนต์เบื้องต้น ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า หรือแม้แต่ช่วยดูแลจัดการคอมมูนิตี้บางส่วนได้ แต่ในโลกที่กำลังจะเต็มไปด้วยคอนเทนต์ที่สร้างด้วยอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย สิ่งที่จะกลายเป็นของหายาก มีคุณค่าและสร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง มันก็คือความเป็นมนุษย์นี่แหละครับ ความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่จริง ๆ ความเห็นอกเห็นใจ ความรู้สึก ความจริงใจที่ เอ ไอ ยังให้ไม่ได้ แบรนด์ที่กล้าให้คนจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือลูกค้าเอง ออกมาเล่าเรื่อง ออกมาสื่อสารด้วยความจริงใจ จะสามารถสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง และแข็งแกร่งกว่าได้ในระยะยาว
เพราะคนเราก็ยังอยากเชื่อมต่อกับคนด้วยกันเองอยู่ดี
ถูกต้องครับ ดังนั้น Posting Zero เนี่ยมันไม่ใช่จุดจบนะ แต่มันเหมือนเป็นการสิ้นสุดของบทแรก ที่อาจจะวุ่นวายและผิวเผินไปหน่อยของยุคโซเชียลมีเดีย มันคือโอกาสในการที่เราจะก้าวไปสู่บทต่อไป คือการสร้างพื้นที่ออนไลน์ที่อาจจะเล็กกว่า แต่ปลอดภัยกว่า จริงใจกว่า และมีความหมายมากกว่าเดิม ผู้ชนะในทศวรรษหน้า อาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่มี follower เยอะที่สุด หรือยิงแอดเก่งที่สุด แต่คือแบรนด์ที่เข้าใจว่าท่ามกลางความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ย คุณค่าที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด คือการสร้างการเชื่อมต่อที่แท้จริงระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง
สรุปได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ว่าเรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากการสื่อสารในที่สาธารณะกว้างๆ ไปสู่การสร้างและดูแลพื้นที่เฉพาะกลุ่ม ที่เน้นความสัมพันธ์ ความไว้วางใจและความหมายที่ลึกซึ้งมากขึ้น
ครับ และนี่อาจจะเป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปลองขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกอนาคตที่มันจะขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึมด้วย เอ ไอ มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราควรจะวัดคุณค่าที่แท้จริงของการเชื่อมต่อออนไลน์ด้วยอะไรกันแน่ มันยังควรเป็นยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวแบบเดิมๆหรือเปล่า หรือเราควรจะหันมาให้ความสำคัญกับคุณภาพและความลึกซึ้งของปฏิสัมพันธ์ ของบทสนทนาที่เกิดขึ้นในคอมมูนิตี้เราเป็นส่วนหนึ่ง มากกว่าแค่ตัวเลขเหล่านั้น หรือไม่
เป็นคำถามที่ชวนคิดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่อง Posting Zero และภาพอนาคตของธุรกิจออนไลน์ในวันนี้ ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลและมุมมองเชิงลึกมาก ๆ เลยนะคะ
ยินดีครับ
ติดตามมุมมองใหม่จากงานวิจัยเพื่อคนทำธุรกิจ จากเพจเชียงใหม่เมืองปราบเซียนได้ สาม ช่องทาง คือ Facebook Instagram และช่องทางเว็บไซต์ แล้วเจอกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ